Round 1.
อย่านัวกันนะอย่านัวกันนะอย่านัวกันนะ
Round 2. Fight.
เล่นได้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  ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
Round 1.
อย่านัวกันนะอย่านัวกันนะอย่านัวกันนะขอร้อง
โอ้คันนิ้งมาข้างหลังด้วยนะระวังนะ
เฮ้ยระวังโซนแม่คันนิ้งด้วยนะ
แม่คันนิ้งเข้านะ
คันนี้ข้างหน้าไม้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 ขึ้นมาไม้
เกาะไม่ขึ้น สวยน้อง สวย หายแล้วสไลด์
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
สไลด์ใครน้อง สวยอยู่ สวยอยู่
เต็มตั้งตัวดีๆ
เข้ามาดิไอ้ช่วยไกลไม่ไกลไม่ไกลนี่
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อน
ข้างหลังเฮ้ยมันปิดมาข้างมาออกมาหน่อย
ออกมาข้างหลังดิไม่ออกมาข้างหลังออกหลังนี่เอานี่เอานี่เอานี่ออกมาไม่นี่
อะไรวะเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นน้องดีไหม
พี่ห้องเห็นตัวชูปะ
ค่อยๆดีไปค่อยๆดีไป อีกอีกอีก
เจ็ด
พี่มองถอยมาพี่มองถอยมาเลยพี่มองถอยมา
มารับอยู่
กลางถนนระวังระวังระวัง เพื่อนอยู่
เล่นตรงนี้เล่นสี่แยกทำสุดเล่นสี่แยกเล่นสี่แยกเลยเล่นสี่แยกไป เล่นสี่แยกกินโนด้วยกัน
โอ้พี่ ไม่ไหวสัตว์แหลกไม่ไหว
อีกปิดชุบหน่อย
โอ้โหตรงนั้นตายหมดเลย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยน
สุกเปลี่ยนมีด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 ท้องสุกเปลี่ยนมีด
สวย ไข่สวยมาก สวยน้องสวยน้อง
ไปกับเล่นสี่แยกกองสุกไปกับเล่นสี่แยก
ทองสุกแบงกลับมาเล่นสี่แยก
แยกสองสี่แยก
ทองสุกเล่น
มีเพื่อนเราอยู่ในเรือว่ะมีเพื่อนเราอยู่ในเรือ
ทองสุกเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นสวยมึงดูเพื่อนด้วยมาเล่นตรงนี้ก่อนเล่นทีละแก๊งเล่นทีละแก๊ง แยกแยกแยก
เพื่อนหน่อยของสุกเพื่อนหน่อย
เล่นกับเคสไปก่อนเล่นกับเคสไปก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนยังมีเพื่อนตายอยู่นะเฮ้ย ชุบเพื่อนกันหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อแหลกไม่ไหวเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงกลับมาได้มึงกลับ
เฮ้ยผมชุบเพื่อนอยู่ดูด้วย
ตีให้ตีให้ตีเพื่อนประตูหน่อยเฮ้ยเพื่อนประตูหน่อยน้องสุก
ชุบอีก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 
นัวอย่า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 นัวเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ เฮ้ยตรงนั้นน่ะไปปิดอะไรตัวเดียวอ่ะหลายคนอ่ะเฮ้ย ของสุกฮัลโหล
อ๋อจริงเหรอ
ไอ้ผมชุบอยู่ตรงประตู กลางให้ด้วย
ไม่ใช่ตัวเราอ่ะตรงเนี้ยอย่าแยกเว้ย
เฮ้ยมึงดีเพื่อนมึงดูเพื่อนด้วยนะ
ชุบเพื่อนอีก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 
ตายตายตาย
สวยน้อง
เฮ้ยมันไอ้ทองสุกเขาลี
มีดปิดจะชุบ
รอถีบรอถีบไป ไป
เปลี่ยนมีดปิดจะชุบหน่อย
เขาโถมเพื่อนไป
เล่นเลยเล่นเลยสองฝั่งไปตัวนี้จะหมดแล้วฝั่งหนูไม่เยอะฝั่งหนูไม่เยอะค่อยๆเล่น
เล่นเลยตรงนี้
หัวแดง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 เปลี่ยนมีด
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเบาๆ
ทีให้ทีให้
เล่นค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ถีบเอา ถีบเอาถีบ
เฮ้ยเขามาเอาศพเพื่อนมึงมาดูปิดขอมีตรงนี้คนนึง
ไม่ได้ทำอะไรดันขึ้นไปอย่าลุก รับข้างหน้าอยู่สองคน ข้างหน้าต้องถอยมา ข้างหน้าต้องถอยมา
ปิดให้หมดแล้วไปตรงลำปิดให้หมดแล้วไปตรงลำ
ข้างหน้าต้องถอยมาลำ
ไอ้คอกูดิไข่
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
แทงกูทุกคนเลยนะ
สวยมีดไม่ได้ชุบเล่นมีด
ชุบเพื่อนหน่อยท้องสุกมาเล่นด้วยกันเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อนอย่าติดเล่นดิ
โอ้ แทงกูทุกคน
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยังมีอยู่ขวามือขวามือขวามือ
อ๋อเหรอพี่แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงพี่ตีอยู่แป๊บนึงครับพี่
คนนึงขวามือขวามือ ไม้ขึ้นมาไม้ขึ้นมาไม้ขึ้นมา
แบ่งรับแดงหน่อย
ไม้ขึ้นมา
Round 2. Fight.
ตายพี่ยังไม่ตาย
เอ้า
มาด้วยมาด้วย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งปัดเกาะกูเกาะกูยังไม่ทันขึ้นเลยไอ้เหี้ย
กลางไฟจุกกลางไฟจุก
ปัดเกาะทีไรชีวิตกูหาไม่ตลอด
เอาตัวยืนก่อนเอาตัวยืนก่อน
เคียวสวย
เพื่อนอีก
เคียวสวยชุบเพื่อนเคียวสวยชุบเพื่อนเคียวสวยชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
เดี๋ยวคันนี้เล่นกันไหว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 ปิดไปเรื่อยๆปิดไปเรื่อยๆเล่น ปาตัวเขาเยอะ
นี่นะ
เดี๋ยวฟังหน่อยไหม
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนก่อนเลย
ยิงไหวเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย สวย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 หาตัวชุบ
ไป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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ใครเห็นเขาชุบเรียกเห็นเขาชุบอยู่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 
เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เยอะมากเยอะมาก
มาชุบมาชุบมา
เพื่อนเราดูเพื่อนเราเยอะ
ตายตายเพื่อนหน่อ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 ยไอ้ตีนาย
เอ๊ะชุบเพื่อนอีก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 
เดี๋ยวชุบพี่ให้ชุบพี่
ว่างชุบเพื่อน
เดี๋ยวสักพักกูพักกูชุบดำขึ้นมาแล้วก็ reset ใหม่กูตกแล้ว
เฮ้ยเป็นเล่นเลยเดี๋ยวกูชุบเองตรงเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือคนเดียวเหลือคนสองคน
เฮ้ยมีได้มีได้มีได้เล่นเล่นเล่นมีได้เล่นมีได้
คนมีดเล่นมีดเล่น
มาให้ชอดิให้ชอให้ชอดิให้ชอก่อน90เอาดิเอาดิ
ข้างล่างข้างล่างคนนึงข้างล่างคนนึง
ติดไม่โดนเลย
ไม่ปล่อยไอ้มองกับลีมัสเลยที่มันคุยกันเมื่อกี้
หมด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 อุ้ย
เดี๋ยว
เดียวเดียวเดียว
ละอะไรละ
เดียวหมดยัง
เมื่อกี้เขาชุบติดคนนึงอ่ะแต่ไปไหนแล้วไม่รู้
เข้าไปในตึกปะ
อยู่ข้างบนครับ
นี่ไงข้างบนตึกอ๋ออยู่ข้างบน
ติดตึก
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยเลย
โอเคครับ
ออกได้ปะหนัง
ออกได้ไหมครับน่ะ
เข้าวอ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 
ชื่อกบดปุ๊บตายหายอย่างไวเลยว่ะไอ้เหี้ยมันมีแต่วุฒิศาสตร์แล้วไงแต่เนี่ย
นี่ใครงัดตาบศพตาบ
ใช่งั้นเซียนงั้นไปเลยมันใช่เวลาเร็ว
พี่เบิร์กเพนมายังอ่ะ
เบิกละหมดละ
โคตรอยู่ไหนมาโคตร
เพนผมหมดอ่ะ
พออยู่ในพอร์ตเพนอยู่บ้านไหนเพนหมด
คนเหมือนกันพี่30 คน
เดี๋ยว
ทำไมงั้นอ่ะ
ไอ้งั้นคนดิ
พี่ก็ได้มาถูกที่ผม
ทีนี้เดี๋ยวจะเคลียร์เวลานะเดี๋ยวจะเคลียร์เวลา
เดี๋ยวเอาล็อกพิกมาดิ ไม่มีเอาที่ไข่ไข่เอาล็อกพิกมา
ผมบอกแล้ว
อ๋อใครพี่
ล็อกพิกมาดิไข่ ไปนัดมอง
เดี๋ยวมาดิ
พวกกู real motherfucking เคียวสวยมึงอยากจะเสี่ยงกับกูไม่ง่ายเพราะกูไม่ใช่แค่เพียงหวยแต่พวกมึงอยากจะแทงอาจจะแข้งอยากจะแบกกูทำมึงหวาดระแวงแต่เขาไม่ใช่คนจะในเพราะตอนนี้พวกกูจะทำมึง